กล้องไหน
มองกลางเลยค่ะพี่คเดียโอเคพี่คเดียขออนุญาตถามเรื่องส่วนตัวพี่คเดียนิดนึงโอเคเรื่อง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
กรณีกับสามีคดีกับสามีแล้วกันค่ะโอเค
อ๋อจริงๆจริงๆยังเป็นสามีอยู่นะคะยังไม่ได้ถึงกระบวนการนั้นค่ะ
อ๋อโอเค โอเคคือเรียกว่ายังไม่ได้
ก็
ยังไม่ได้เริ่ม
อยู่ในกระบวนการยุติธรรมแล้วค่ะใช่ค่ะทั้งสามีทั้ง
อ๋อ โอเค ขออนุญาตถามถึงกระบวนการตอนนี้เห็นที่คลาวเดียไปขึ้นศาล โพสต์ยังตอนนี้กระบวนการเป็นยังไงบ้าง
จริงๆที่โพสต์ก็คือจริงๆคเดียก็ขอบคุณทีมงานคเดียเวลาทำงานคเดียจะ คือเขาเป็นเหมือนพี่เหมือนเพื่อนนะคะทั้งคุณเริ่มกับพี่เอก็น้องแฟร์ด้วยคุณเอกด้วยก็เราโพสต์ขอบคุณแต่จริงๆก็ได้ไปมาหลายรอบแล้วเพื่อที่จะไกล่เกลี่ยแต่ว่าก็ยังไม่ได้ยัง ไม่มีใครมาค่ะ ก็เลยต้องไปแต่ก็จริงๆคเดียพร้อมเปิดนะคะที่จะยังไกล่เกลี่ยอยู่
อ่า
ก่อนที่จะถึงขั้นตอนต่อไป
อ่า
คือคเดียเข้าใจว่าแบบ ความทุกข์เพราะว่าปีที่แล้ว 2024 เนี่ยคเดีย ค่อนข้าง หนักอะคือเราอยู่กับสามีเรามา 17 ปีแล้วกำลังจะ 17 ปีซึ่งมันก็เกือบ2ทศวรรษอะค่ะ เมื่อเรารู้ตั้งแต่ต้นปีที่แล้วเนี่ยมันก็เราก็ทุกข์อยู่คนเดียวแล้วก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟังเลยถึง 11 เดือนเพราะว่าไม่ได้อยากจะ เอา energy ไม่ดีให้ใครทราบนะคะก็ร้องไห้อยู่ ก็มีหมอนเป็นเพื่อนแล้วก็ร้องไห้แบบน้ำตานี่ คืนนึงเป็นแสนๆเม็ดอะเขาเรียกว่าพลิกหมอนไปพลิกหมอนมา มันก็เปียกหมดนะคะเราจนเราเก็บไม่ไหวแล้วเหมือนข้างในเรามันแย่แล้วงานเราเยอะอะค่ะทั้งมายาทั้งโศกาภิวัฒน์
ค่ะ
แล้วเรา เริ่ม เหมือนกับว่าจะไปต่อไม่ได้ ก็เลยต้องปรึกษาเพื่อนสนิทแค่2 คนแล้วก็เสร็จปุ๊บก็ต้องไปหาคุณหมอเพราะว่าไม่สามารถที่จะ นอนหลับได้อะค่ะก็เลยต้องไปหาคุณหมอทั้งคุณหมอประจำตัวคุณหมอจิตแพทย์แล้วก็เข้าใจว่าความทุกข์เป็นยังไงเขาจะไม่อยากให้เกิดขึ้นกับทั้งสองคนเพราะว่า ตอนนั้นไม่มีใครรู้เขาไม่รู้ว่าเขาจะรู้แค่นั้นเองแต่ว่าพอเขารู้เขาจะเชื่อว่าเขาจะไม่รู้ว่าใครทุกข์เท่าไหร่นะคะแต่ว่า เราก็มีธรรมะช่วยตอนนี้เรา ก็รู้สึกว่าเราอยากจะ move on แล้วก็เราก็สวดมนต์ส่งเมตตาให้แล้วก็อโหสิกรรมมัน คือความทุกข์ไม่มีใครดับได้นอกจากตัวเราเองอะค่ะคือเดมีความรู้สึกว่า จาก ธันวาปีที่แล้วจนถึงตอนเนี้ยคือเดค่อยๆเข้าใจว่ามันก็คือเรื่องธรรมดาทุกข์มันก็คือเรื่องธรรมดาสุขมันก็คือเรื่องธรรมดาคือเดไม่อยากให้อีกทั้งสองคนและครอบครัวของเขาที่จะต้องมาทุกข์เหมือนที่คเดเคยเป็นเหมือนปีที่แล้วคเดเชื่อว่าพอมาถึงจุดนี้ เขาก็ต้องทุกข์คเดไม่อยากให้เขาเป็นอย่างนี้คเดก็เลยคิดว่าถ้าเรามาหาตรงกลางด้วยกันแล้วรีบที่จะจัดการทุกอย่างให้เสร็จแล้วก็ เหมือนก็จะได้แยกย้ายกันไปแล้วก็ไปมีชีวิตใหม่ที่ดี ไปมีงานที่ดีโดยที่ไม่ต้องเครียดเพราะว่าเข้าใจอะค่ะเพราะเราเครียดมาแบบ365 วันเต็มๆเราเข้าใจว่ามันคืออะไรแต่เขาไม่เข้าใจไงเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเราทุกข์แค่นั้นเอง
เราเริ่มทุกข์อะไร
เรามีความตั้งแต่
ตั้งแต่มกราปีที่แล้วแล้วค่ะ
ปีที่แล้วใช่ไหมคะ
ปีที่แล้ว
ต้นปีที่แล้ว
ต้นปีที่แล้วทางเขามีคำพูดอะไรที่แบบบอกเราหรือว่าคุยกัน
จริงๆมันเขาเรียกว่า
เลย
ถ้าคุณอยู่กันมานานๆมันก็ต้องทราบอะค่ะถึงความห่างเหินนะคะแล้วก็ เมื่อคเดทราบชัดเจนตอนเดือน 9คเดก็เริ่มพยายามที่จะคุย แต่ว่าคเดก็ได้รับการ ปฏิเสธได้รับการเบี่ยงเบนประเด็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคเดก็ไม่รู้จะทำยังไงคเดพยายามประมาณ5 รอบ แล้วก็คเดพยายามบางทีคเดร้องไห้คเดก็ ไม่ได้ถูกกัน หมายความว่าเห็นอกเห็นใจอะค่ะคเดก็เลยไม่รู้จะทำยังไงคเดก็ต้องปรึกษาเพื่อนแล้วก็ ตัดสินใจว่า เราต้องเดินต่อแล้วล่ะเราต้องเดินต่อไม่เป็นไรจริงๆคเดไม่เสียดายเวลาเลยนะคะเพราะว่า 16-17 ปีมาเนี่ยเวลาดีๆที่คเดมีกับออมเนี่ยมันมากมายเหลือเกินมัน memory ดีๆคือเยอะจริงๆอะค่ะคเดไม่เสียดายเลยแต่ว่าคเดพอคเดเข้าใจแล้วคเดก็เลยบอกว่าเราควรจะกลับมารักตัวเองแล้วก็ปล่อยทุกคนออกไปจะได้มี
มีต่างชีวิตใหม่
ชีวิตที่ดี ใช่ค่ะใช่แค่นั้นเองค่ะแค่นั้นเอง
แสดงว่ามีการพูดคุยกันแล้ว
ตอนนี้ไม่ได้คุยเลยค่ะไม่ได้คุยอะไรเลย
ก่อนหน้าที่จะ
อันนี้
move on ก็มีพูดคุยกันอยู่ว่าจะ
พูดค่ะแต่ คเดียได้รับการปฏิเสธอะค่ะ
เขา
ในการที่จะคุยเรื่องนี้ใช่ใช่
ไม่คุย อันนี้ขออนุญาตถามพี่คลาวเดียมันคือการฟ้องหย่าใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งก็คืออยู่ในกระบวนการหย่า
ทุกอย่างอยู่ในกระบวนการยุติธรรมค่ะคเดียก็อยากให้ คือคเดียจริงๆคเดียอยากจะไกล่เกลี่ยนะคะยังมีเวลาอยู่ถ้าเกิดใครอยากจะไกล่เกลี่ยแต่ว่า ถ้าสมมุติว่า ถ้าไม่ได้ไกล่เกลี่ยแล้วมันก็จะ เข้าสู่กระบวนการก็ต้องดูตามข้อเท็จจริง
อ่า
คเดียกับทางทีมทนายซึ่งคเดียถือว่าเป็นกัลยาณมิตรนะคะทางเราก็ได้เตรียมตัว กันอย่างเต็มที่จริงๆอะค่ะก็คเดียอยากให้ความยุติธรรมเกิดขึ้นทั้งสามฝ่ายแล้วก็คเดียจะพูดตรงนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วคเดียก็มีความรู้สึกว่าคเดียจะไม่บอกว่าจะไปวันไหนหรืออะไรเพราะจริงๆแล้วคเดียก็จะไม่ให้ครอบครัวคเดียไปด้วยนอกเหนือจากทนายแล้วก็คเดียอยากให้ทุกอย่างเป็นเรื่องส่วนตัวเพราะว่า มันเป็นเรื่อง sensitive อะค่ะเรื่องพวกนี้ค่ะ
อย่างกระบวนการมันจะเสร็จสิ้นหรือว่าเป็นรูปเป็นร่างหรือฟ้องกันเมื่อไหร่
คดีไม่ทราบค่ะก็ต้องดูอะค่ะแต่ว่าคดีคิดว่าน่าจะดูจากไทม์ไลน์น่าจะได้ตัดสินภายในศาลชั้นต้นภายในปีนี้ค่ะ
เราใน detail หลังจากแยกย้ายเรามีข้อเสนออะไรซึ่งกันและกัน
อันนี้ขอไม่พูดดีกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวจริงๆค่ะ
ค่ะพี่คะในตอนนี้โอเคทุกอย่าง
โอเคค่ะ
โอเคมากแล้วค่ะตั้งแต่มกราค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆค่ะถึงบอกนะคะคเดียกลัวว่าทั้งสองฝ่ายกำลังจะทุกข์แบบที่คเดียเคยทุกข์มาปีที่แล้วมากกว่าเพราะว่าคเดียว่ามันเครียดอะค่ะพอเขารู้ว่าเรารู้เขาก็ต้องเครียดคเดียว่านะคะ ถ้าไม่เครียดคเดียว่าก็ค่อนข้างแปลก แต่ว่าคือคเดีย เป็นห่วงทางครอบครัวด้วยค่ะคเดียก็เข้าใจเพราะว่าคเดียเป็นอย่างนั้นมาปีหนึ่งแล้วคเดียรู้สึกว่ามันบั่นทอนทั้งหุ่นเราทั้งสุขภาพจิตใจและทุกอย่างคเดียไม่อยากให้เขาต้องเป็นอย่างที่คเดียเป็น
บันทอน อ่า อ่า อ่า
คเดียเลยรู้สึกว่าถ้าเราแยกย้ายกันเร็ว เราจะได้ไปใช้ชีวิตที่สวยงามกันต่อค่ะ
แต่เรียกว่าคือกว่าพี่คดีจะผ่านมาได้เนาะในฐานะที่เราเป็นผู้
อย่างวันนี้
ใช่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 
หญิงเนาะแล้วเจอเรื่องแบบนี้มันก็ค่อนข้างสะเทือนใจ
ก็แน่นอนค่ะเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันมานานแล้วเรามี
อ่า
memory ที่ดีกันเยอะจริงๆค่ะค่ะซึ่งคเดก็จะยังเก็บไว้อยู่คเดก็เลือกที่จะเก็บคเดถือว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วคเดก็จะไม่ได้ลืมมัน
ที่พี่ก็ยังเป็นสิ่งสวยงามสำหรับ
แต่ความรักก็ยังสตรอง
ความรักยังเป็นสิ่งสวยงามค่ะแค่ต่อไปเราก็โฟกัสที่งานแล้วก็เราก็คงต้องเลือกแล้วล่ะว่าต่อไปเราคงจะดูคนคเดไม่ดูคนที่ status ไม่ได้ดูเรื่องอะไรคเดดูที่ความจริงใจแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาดูกันนานๆหน่อยแค่นั้นเอง
โอเคหัวใจอยู่ใช่ไหม
ตอนนี้มุ่งงานและครอบครัวตัวเองค่ะแล้วก็ ก็ถ้าจะมีก็ขอให้มีสิ่ง3ข้อเสมอกันข้อ2 3 4แค่นั้นก็พอ
แต่ส่วนเรื่อง
แสดงว่าไม่ได้ปิดใจยัง
ไม่ค่ะ ในโลกนี้มีอะไรสวยงาม รอบตัวเราหมดเลยค่ะแล้วก็คเดคิดว่ามันไม่ใช่มันเป็นเรื่องปกติในทุกยุคทุกสมัยอะค่ะแล้วคเดคิดว่าเราต้องผ่านมันไปให้ได้อะมันทุกข์มันมีสุขมันก็มีมันชีวิตก็ขึ้นก็ลงไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามคเดถึงบอกไงคะว่าคเดอยากให้ทุกคน หายทุกข์คเดไม่อยากให้ทุกคนเป็นแบบคเดหมายถึงทุกสองฝั่งอะค่ะก็เลยคิดว่าทำไมเราไม่มา คุยกันแล้วหา
คุยกัน
อย่าง
ทางออกด้วยกันแล้วก็รีบ ไปทำงานกันอะไรกันไป
แต่ เพราะว่าตัวเขาก็ยังไม่ได้ให้เหตุผลใดๆไม่มาเผชิญหน้า
คเดียไม่ทราบคเดียไม่ทราบค่ะ
แต่เรียกว่าเรื่องคดีความก็อยู่ที่กระบวน
อยู่ในกระบวนการยุติธรรมแล้วค่ะ
การ โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่คดีขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะคะ